ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์นะครับ สำหรับโทรศัพท์ระบบ IP Phone นะครับ ครับ ชื่อว่าระบบ Network VoIP Recorder นะครับ ครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการเชื่อมต่อแบบจับ ไอ พี ของตู้สาขานะครับ เพื่อนำมาบันทึกเสียงนะครับ ครับ จากรูปนะครับ ตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ เราจะทำการต่อสายแลนนะครับ มาเข้าที่สวิตช์ layer สอง นะครับ เพื่อจะให้ตัว Network VoIP Recorder นะครับทำการบันทึกเสียงของระบบตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ ครับ การเชื่อมต่อในรูปแบบนี้นะครับ ระบบบันทึกเสียงจะทำการบันทึกเสียง IP Phone นะครับ ทุกเครื่องที่เป็นเบอร์ภายในของตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ ครับ ครับ เรามาดูการโทรและการบันทึกเลยนะครับ ว่าจะมีการบันทึกสายไหนบ้างนะครับ ครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์สำหรับระบบบันทึกเสียงนะครับ ครับ ในขั้นแรกนะครับ เราจะโทรจากเบอร์ สี่สองสี่ นะครับ มายังเบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดิจิตอลนะครับ โทรจากเครื่อง IP Phone นะครับ มายังเครื่องดิจิตอลนะครับ ครับ ทดสอบโทรดูเลยนะครับครับ เมื่อเราทำการรับสายนะครับ หน้าจอมอนิเตอร์ก็จะขึ้นว่า Recording นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกแล้วนะครับ ครับ เป็นการโทรจากเครื่อง IP Phone นะครับ เบอร์ สี่สองสี่ นะครับ ไปยังเบอร์เครื่องดิจิตอลนะครับ เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบทดสอบ ครับเมื่อเราวางสายนะครับ ระบบก็จะตัดการบันทึกไปนะครับ ครับ วิธีการเปิดฟังนะครับ ให้เราคลิกที่ log การโทรนะครับ ครับ แล้วก็กด refresh ข้างบนนี้หนึ่งครั้งนะครับ ครับ ระบบก็จะโชว์ว่านะครับ โทรจากเบอร์ สี่สองสี่ ไปยังเบอร์ สี่ร้อย นะครับ ครับ แต่ไฟล์เสียงนะครับ ยังไม่ส่งมานะครับ เราก็ต้องทำการกด refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ไฟล์เสียงจะส่งมาแล้วนะครับ กับไฟล์เสียงที่บันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เค บี นะครับ วิธีการฟังก็ให้เราดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็กด play นะครับ ก็สามารถรับฟังได้ทันทีนะครับ
ครับ เมื่อเราทำการรับสายนะครับ หน้าจอมอนิเตอร์ก็จะขึ้นว่า recording นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกแล้วนะครับ ครับ เป็นการโทรจากเครื่อง IP Phone นะครับ เบอร์ สี่สองสี่ นะครับ ไปยังเบอร์เครื่องดิจิตอลนะครับ เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบทดสอบ ครับ
ครับ กรณีที่สองนะครับ เราจะทำการโทรจากเครื่อง IP Phone อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ สี่สองห้า นะครับ ไปยังเครื่องอนาล็อกเบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับครับ เป็นการโทรจากเครื่อง IP Phone นะครับ เบอร์ สี่สองห้า นะครับ ไปยังเครื่องอนาล็อกนะครับ เบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ทดสอบ ครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการรับฟังเสียงที่บันทึกไว้นะครับ ให้กดที่ log นะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ครับ อันนี้ระบบได้ประมวลผลและส่งไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรจากเบอร์ สี่สองห้า นะครับ ไปเบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเพื่อรับฟังได้เลยครับ กด play ครับ
ครับ เป็นการโทรจากเครื่อง IP Phone นะครับ เบอร์ สี่สองห้า นะครับ ไปยังเครื่องอนาล็อกนะครับ เบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ทดสอบ
ครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการโทรจากสายนอกนะครับ ผ่านมายังตู้สาขานะครับ ไปยังเบอร์ IP Phone สี่สองห้า นะครับ ครับเป็นการโทรจาก สายนอกนะครับผ่านตู้สาขา เอส แอล สองพันหนึ่ง นะครับ ไปยังเบอร์ IP Phone สี่สองห้า นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบทดสอบ ครับ วิธีการรับฟังนะครับก็กดที่ log นะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ครับถ้าเป็นการโทรจากสายนอกนะครับ ระบบจะขึ้นว่าโทรจากทั้งที่สองนะครับมายังเบอร์ สี่สองห้า นะครับ ครับตอนนี้ ไฟล์ในการบันทึกยังไม่ส่งมานะครับก็ให้เรากด refresh อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับมาแล้วนะครับสามร้อยยี่สิบแปด เค บี นะครับดับเบิลคลิกเพื่อรับฟังได้เลยครับ ครับกด play นะครับ
ครับเป็นการโทรจาก สายนอกนะครับผ่านตู้สาขา เอส แอล สองพันหนึ่ง นะครับ ไปยังเบอร์ IP Phone สี่สองห้า นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบทดสอบ
ครับก็ เป็นการทดสอบโทรนะครับทั้งสามรูปแบบนะครับ ครับข้อดีของการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับก็คือ เราอาจจะไม่ต้องเสีย Channel หรือว่า Concurrent ในการบันทึก หลายพอร์ตนะครับก็สามารถ บันทึกได้ทุกเบอร์ที่เป็นเบอร์ภายในของตู้ เอส แอล สองพันหนึ่ง นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับที่เป็นระบบ IP Phone นะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาทดสอบก็สามารถมาได้ที่ซีคอนบางแคชั้นสามนะครับ โซน ไอ ที ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ก็สามารถนั่ง รถไฟฟ้านะครับมาลงที่สถานีภาษีเจริญนะครับ กับทางเข้าที่บริเวณชั้นสองนะครับแล้วก็ ขึ้นมา ชั้นสามนะครับใกล้ๆกับไปรษณีย์นะครับ กับทางเราก็มี ทีมงานนะครับเตรียมต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ ครับวันนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ